แม่ไงนั่นได้แล้วเออเอาขอบุญขอบคุณอาบัดนี้ผูกแขนที่ล่ะผูกแขนให้ผู้สูงอายุบัดขอบุญขอบคุณเพิ่นแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะไปเขาน้ำหลัง บาท
มากมากเลยครับ เขาเราเขา
เขาเว้านำดีก็ว่าเขาเนาะ
เจ้าเว้ย
เขาเว้านำดีก็บ่ปล่อยเขา
ร้านเคยกัน
หลานเคยกันหลานเคยกับมักเหล่าคือกัน หลานเคยก็ได้
คันแม่นอยู่ใกล้ๆเขาสิได้เปิดกู
โอ้ยอยู่ร่วมกันนะวัดมือ แม่วันแรกจะมาหาแต่ไม่ใหญ่ล่ะ
นั่นละคอยว่า คันลุงก็ตายแล้วกินดีอยู่แล้วบ่มีโรคมีภัยกันแต่ดอก
อ้าวบานนี้
ไปว่า
อีเทียนอีเทียนที่ไหนที่เขาเป็นว่าผูกแขนที่ไหนนี่ผูกแขนให้มันง่ายก่อน
มีแห้ง
เก่งเจ้าเว้ย
เออ
หลายคน
ให้ร้านอายุยืนเพื่อนไม่ใหญ่เด้อ
โอ้ยมันยืนก็พ่อปูแน่
ขอบุญขอบคุณน้ำหลายๆบานนี้เออให้ช่วงให้เศร้า
ช่วงให้เศร้าอันโรคภัยไข้เจ็บให้ออกจากร่างจากที่
เอาทีละปากงู
ให้ช่วงให้เศร้ามื้อนี้ล่ะ
อย่ามาหาข่อย
ไปหาเจ้าว่าได้ดอกที่บ่ได้กิน
ว่าได้ได้ว่ามันโซ่เหมือนกันนะนี่
เออได้มันสิซ้ำ
หลานบักปัก
บ่ล่ะลูกตาย
เออ
มิจะบักนี่ล่ะเว้ยมันเบิ่งแม่มันดูแลแม่มัน
ว่ามัน เนี่ยข่อย ทำไหน
แท้ได้เว้ยลูกใต้คำพูดได้เว้ยนั่น
เบิ่งกันแลกัน
เออ
อยู่บ่อยู่เศร้า
เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
เออ
ไป
อ่า
เรามองว่าโทษเหรอ เอาเขาไม่รู้จะความตาย
เดี๋ยวบาทเลย
เนี่ย
นี่แขนให้มัน
ตอนเท่านั้นก็บ่ตายจังยังล่ะจังเห็นหน้ากันอยู่นั่น
แต่เห็นบ่ทั้งนั้นก็จ้อยคือกันตัวละเป็นลูก
เออปีหกสี่คอยไปอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนเดือนอยู่สิเกต
โอ้ยน้องว่าไง
เออ
ความเป็นให้ได้ความให้มีเป็นโรคเป็นไข้ค่ะ
ตอนยังตายตาย
ให้
เออนี่อัน
ละ
สุขภาพเจ้าดี
นี้บัดหลานบัดหลาน
ตายตัวละบัดบ่ตาย
ไอ้ร้านบ่ใส่นั่น ไหนผัดแขนบอกมาอีกผัดแขน
ก็ไปโว้ใส่ในลูก ยายก็อยากมันอย่างเงี้ยคือกันน่ะ
เออกันนั่นล่ะ
พอดีตัวนี้ถ้ากันเอิ่นกันมามา ลงน้ำนี่มันดีตัวลงน้ำเผา
อืมก็ดีตัว
ได้พ่อแม่สิ
ไอ้บัดนี้เขาพ่อใหญ่นั่น
เราบ่ฮ้อนแล้วว่า
พอแล้วไปแล้ว
<laughs> เราบ่ฮ้อนแต่ว่าจะบ่ฮ้อนบ่มาแม่พ่อว่าอยู่
ไปละบ่
ไปแล้ว
ตั้งละต่อ
ไปว่าจะบ่ฮ้อนบ่ไปเสีย
เองบัดนี้เอามานี่
เจ้าไว้เลย
ยังห้ามกัน
ตัวดีตัวได้มาพ่อนั่นเฮายังว่า
จะมันอยากจะยืน
ไปเอิ้นเอิ้นพอมาแน่พ่อแล้วบอกทุกมันอีผลมาแต่สิสม
กูกายไม่ผูกแขนแน่
สมให้พ่อนั่ง
อืม
เป็นตามลำดับบานนี้จังให้อีเตียนมานั่งนี่กับพ่อให้บอกปักกับบอกมิ่นอันนี้คือการมันจบง่ายๆได้นี่เฮ็ดโลดเฮ้ย
เออ
แล้วเธอขายใส่กันเก่า
บาดโตจังมานั่งบาดให้บอกปักมันอันนี้โต หมูเฮาออกแล้ว บาดนี้บวชนี่ออกแล้วเฮาสิ เฮาก็สิไปนั่งโตกับมาเฮา มันยังบ่แล้วดอกไป
ตายไปสามคู่
เออมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะคอยเดี๋ยวยายเฮ็ด
บ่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 นอนได้
ผูกแขนให้ระบ
ต้องกินข้าวแซ่บเนาะแม่เนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นข้าวแซ่บเลยล่ะ
เป็นไข่ก็เศร้ามันก็ดีปานนี้ตัวยา
โอ้เป็นไข่ไม่กินเหล้าเศร้าแล้วก็วุ้น
โอ้ล่ะ
อืม
อย่าพาราน้ำตัวละลูกป้า
พลาน้ำตัวนี้
เออเจ้าก็หูบ่
เออ
ขอ ขออัน อันนี้น้ำเล่าอายุนั่นเออ ขออายุน้ำเล่าให้ผู้ขาขออายุคือไม่ใหญ่
เออโรคไข้เจ็บมันคือไม่ใหญ่ไม่ดีเออ
เออ
ไอ้
ให้
แม่เราขาวนะ
ผู้ขาขอบุญขอคุณให้ได้อายุ ให้คือไม่ใหญ่ปานนี้
นี่เด้อ
แต่ว่าลูกหลานเพิ่นไว้ไว้ได้ ไว้อยู่
เอ
เออ มันให้ยืนคือไม่ใหญ่นี่ละว่าซั่น
อย่างไปเปียกตัว บ่บ่ย่างไปเปียกร้านค้าตัว เออไข่อยู่ย่างไปเปียกร้านค้าท่าน
เขาอยู่บ่ไกลเขามาอยู่ขึ้นมา
บ่ถึงนะ
ขอบุญขอบคุณน้ำพ่อน้ำแม่น้ำพ่อ
ว่านั่นว่า
อาบัตรแหละเท่านั้นบัตรเดี๋ยวเฮาได้บัตรเฮา
เข้าขึ้นไปใส่บาตร
แม่ให้เฮาแน่
ก็สิได้แว่นั่น
เพื่อนไปทางอยู่หั่น
บัดนี้ให้ไม่ใหญ่กัน
กับเพื่อนข่อยที่ข่อยมาอยู่ทง
บ่หลังใหม่ๆนี่แหม
โอ้ อันเพื่อนอันคนในบ้านล่ะเขาไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
เออไม่ใหญ่ล่ะเนาะ
หลังใหญ่เด้อเว้ยเนาะ
เอามาอยู่ในทง
ตัวเฮ้ยนั่นได้บ่
เขานั่งบ่ได้ได
เอามาอยู่
พ่อว่าบ่ก่อน
ถ้าว่าอันอันอันนั่นไม่เจียบถ้าว่านั่นไม่เจียบ
เห็นอยู่หลังนั่น
มาหันอยู่ว่าเขาว่า ให้มันให้ยืนจะมีลูกมีไผให้เบิ่งเขาเบิ่งหลานเนาะเนาะ
เขาเขาบริษัทเขา ฝากให้เลย บริษัทฝากให้เลย เงินธนาคารเนี่ย ธนาคารก็จะไปฝากบ้านเขาธนาคารกัน ฝากธนาคาร
ไปกันต้องให้เศร้า
เออ
เออไป
พ่อบอเศร้าเหรอเด้อ
ย่างอยู่ ไปเลยว่าฉันย่างไม่
หน่อยหลายคนหน่อย
ย่างเฮาลูกสิมาหาเฮาได้บ้านกับน้องสิมาหาเฮาได้บ้าน จังให้วันนี้ลูกออกบ้าน
เมื่อไหร่ล่ะ
ไปเว้ยเชียงบุตร มาไม่พูด
มาไม่เท่า ว่าอยู่ไหน
เออจังไหนจังไปมีซีรีมามานี่สงน้ำให้แกงคนเด้อคนว่า
ไหไหไหอันนั้น ไหโทรศัพท์ ไหพ่อหรอบอก
ลูกรวมลูก
เป็นตาแสบก็รู้เป็นตาแสบยังไงเฮ้ยกินจนเป็นปีไว้โอ้ยหน่อยหน่อย พ่อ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  ยี่สิบเจ็ดเพิ่มแล้ว
อัน
คันว่ามีเนี่ยแม่มันคุยดีกันแม่
เอาอันนี้เนี่ยพ้องเจ้าก็มาส่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่แน่นี่ เจ้าเอาน้ำโสมน้ำหอมมาสวงเล่าแน่นี่มาบัดนี้เฝ้าให้มันแน่บัดจะให้เจ้านั่งกับคอยบัดนี้ให้ลูก
ไป
มาบัดนี้นั่งเลยบัดนี้มา
สุดไม่อยู่เลือดรู้ตา
ให้โหนเขามา
ผู้ใดก็เก่าว่าล่ะ ไป
อย่าไปเรียกคนตาบอดกับแม่มึงหูหลอกกับแม่มึงได้
ได้ไป
หลอกกับแม่มึง หูชกแม่กับแม่มึงได้นี่บ่คือเก่า
เนี่ย ตาหน่อยก็สุด
จะไป หาย
คน
ไหน
ไป ไป
สุตะสุตะนี่ล่ะ
เออ
อ้อย
ของมีผู้นี่ก็ตายเมื่อทุกคน
เออ
อ๋อ
พ่อแม่ชูตัว
อ่า นี่ เวลาน้องมุ้ยผู้เบิ่งนะ
แต่เขาจ่องเองบ่
อืม
เอาผล
ผลยังไงบุดก่อน
ต่อคิว
บุดก่อนบุดก่อน
เขาแม่กับแม่มึงบอกกับแม่มึงได้หนิ
ไง ไงกูอยากนอนแล้วว่ะ
บุดก่อน
ไม่ไงก็อยากนอนแล้วว่ะ เออ
ได้บ่นี่ท่านท่านคนใดนี่
ปูสงยาม
คันใจมันเฮ็ดเฮ็ดบ่เศร้าในงานมันเฮ็ดอยู่เลย มาสิหูให้ล้านนั่น
ไปอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเราอีก
นั่งจะไปเมื่อสงพระจุก่อนเมื่อ
เมื่อไปอยู่จังไดล่ะ
เดี๋ยว
เมื่อค่ะ
ยายยังบ่ทันได้ผูกแขนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใส่เอาใส่ซื่อบ่ผูกบ่เป็นหยัง มาสิผูกแขนให้หลานก่อนบัด
ก่อนก็ได้
มาสิผูกแขนให้ ผูกแขนให้
น้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญ